เฮ้ย
เป็นไหม
เป็น
เป็นไงหนูเกลเห็นเม็ดลาวาไหม
เม็ดวาวามันจะไหลลงนี่ไป ค่ะ เด็กหญิง เกวลินพงกุลค่ะ
ค่ะวันนี้หนูเกลมาทำอะไรคะทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ลาวาแลมป์นะคะอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างหนูเกลแนะนำสิคะ
มีน้ำมันค่ะ
น้ำ อ่าน้ำมันค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
มีสมอาหาร
สีผสมอาหารค่ะแล้วก็อะไรคะ
เม็ดฟูค่ะ
เม็ดฟู่ค่ะแล้วมีอะไร
ขวดน้ำเปล่าค่ะ
ขวดน้ำเปล่านะคะแล้วก็อะไรอีกคะ
น้ำค่ะ
น้ำเปล่าค่ะเดี๋ยวเรามาทดลองวิทยาศาสตร์ ลาวาแลมป์กันเลยนะคะไปเริ่มใส่น้ำเปล่าก่อนเลยลงไปในขวดเดี๋ยวให้คุณพ่อช่วยนะคะ ไปค่ะ
ใส่เยอะไหมอ่ะ
มันก็เยอะ
ไม่เยอะค่ะ ใส่ประมาณนี้
สองขวดเลย
สอง
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่
สองขวด
สองขวดเลย
ที่สามารถเก็บของได้แต่ก็ไม่พูดจะใส่ได้
เออเดี๋ยวให้หนูเกลใส่เม็ดฟูกับ สีผสมอาหารเดี๋ยวให้คุณพ่อเอาน้ำมันกับน้ำลงไปก่อน
ยืด
น้ำมันใส่เยอะไหม
น้ำมันใส่เยอะค่ะ
ไม่เยอะ
ใส่ลงไปเลยเยอะ
น้ำมันมันจะอยู่ด้านบน
ๆใช่น้ำมันจะอยู่ด้านบนพ่อต้องใส่ลงไปอีก
เฮ้ย เปลี่ยนสีได้เลยอ่ะเป็นสีรุ้งอ่ะ
ครึ่งครึ่งขวดเลยอ่ะ
มันจะเป็นสีรุ้ง
เดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้นมาใช่ไหม
โอ้ยน้ำมันเป็นสีอ่ะ
ยังไม่เปลี่ยนเลยลูก อันนี้มันแยกชั้นอยู่นะคะมีน้ำมันกับน้ำแยกชั้นกันอยู่
เดี๋ยวใส่สีผสมอาหาร ก่อนเอาสีผสมก่อนจะใส่ได้นี่
อ่าหนูเกลใส่สีผสมอาหารได้ หนูเกลใส่ไปเลยอ่าสีแดงขวดหนึ่งแล้วก็
สีแดง แดง
สีเขียวขวดหนึ่ง นี่ อ่า อีกขวดหนึ่งเป็นสี สีเขียว โอเคแล้วหนูเกลใส่อะไร
เม็ด
เม็ดฟู ตุ๋ม
จุ๋ม
อืม
จุ๋มจุ๋ม
ตุ๋ม เป็นไงเม็ดฟูพอไหม ต้องแกะเม็ดฟูใส่อีกไหมคะ เม็ดฟูทำความสะอาดฟันปลอม
วิ่งเป็นลาวาเลยนี่
นี่พอใส่อันสีแดงอีกสิ มันไม่ค่อยเด้ง เห็นเป็นลาวาขึ้นมาไหม ดูสิดูสิ
เฮ้ย
เป็นไหม
เป็น ถ้าใส่เยอะมันมันไม่ขึ้นตรงนี้หน่อย
สีเขียวมันไม่ค่อยสวยเพราะมันไม่ใช่สีผสมอาหาร มันเป็น น้ำสีเฉยๆ สีแดงเป็นสีผสมอาหารสวยเลยเป็นลาวาพุ่งเลยค่ะ เป็นไงหนูเกลเห็นเม็ดลาวาไหม
เม็ดลาวามันจะไหลลงขึ้นไปตรงนี้
หูมันกำลังเดือดเลยนะ เหมือนกำลังเดือดเลยใช่ปะ
ถ้าเราขยับมันมันจะฟูขึ้นมาคนเลยเป็นฟ้าเลย
อู้เกลดูดูสีแดงดิ เกลดูสีแดงดิ เป็นยังไง โอ้โห
เฮ้ย สีแดงข้างบนค่ะ สีแดงข้างบนมันหูตรงนี้มันขาวแล้วตรงนี้มันแดง
<laughs> เป็นฟองสีขาวใช่ไหมคะ
แต่ตรงนี้ก็ต้องใส่ผง
นี่อันนี้เดือดใหญ่เลยเนี่ย สีแดงอ่ะ
ใส่ผง ผง
หนูเกลเห็นสีแดงไหมเดือดใหญ่เลย
อุ้ย ตรงตรงนี้มันแดง
เป็นไงดูความเปลี่ยนแปลงเป็นไง
เม็ด เม็ดที่อยู่ในล่างๆมันจะมีหน่อย ถ้าเราใส่ที่ มันจะขาด
ถ้าใส่เม็ดฟูอีกอ่ะ
ถ้าใส่เม็ดฟูอีกมันจะขาดแล้วหลุด
ใส่อีกอ่ะ ดูดิดูเดือดเดือดไหมดูมันเดือดไหม
น้อง
นี่ค่ะ มันเดือดอยู่ข้างใน อันนี้เม็ดฟูใกล้หมดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวต้องเติมอีกหน่อยนึง เติมอีกมันจะฟูไหมพ่อ
มันก็ฟูสุดแล้วนี่มัน หมุนไปหมดแล้วเหรออ๋อมันหมุนไปหมดแล้ว ลองเติมอีกก็ได้อ่ะ หนูเกลเติมเนี่ยฉีกแล้วเติมหักครึ่ง
อืมหนูเกลฉีกเม็ดฟูเติมดิ เติมเพิ่ม
ที่เป็นนี้ไปเลยอะ
อืม ดูดิว่ามันจะฟูขึ้นมาอีกไหม
อ่าหักครึ่งก่อน
หักครึ่ง
อืมใส่ไปในนี้
อืมใส่เลย ใส่ขวด นั่นแหละ ทั้งเม็ดเลย
ทำไม่ได้หรอ
ใช่ค่ะ แล้วดูดิว่ามัน
เม็ดฟูมันไม่จมแล้วอ่ะมันลอยมาหมดแล้ว
มัน มันฟูอีกไหม
เม็ดฟูมันไม่จมแล้ว
ผมใส่ต้องทำน้ำใหม่
มันละลายเข้าเป็นเป็นอันนี้เป็นหมดแล้ว
ไม่แต่ถ้าเราเอาแล้วแรง
อืม
ถ้าเราเอาอย่างแรง น้อง
อืม ถ้าใส่เม็ดฟูไปใหม่ ต้องใส่น้ำใหม่กับน้ำมันเอาใหม่
ก็ตอนนี้น้ำมันกับน้ำผสมกันไปเลย
มันยังมีจริงไม่พูดแค่นี้แล้ว
<laughs> เม็ดฟูหมดเลย
ขอไปกินขอไปกินขนมกันนะ
กินขนมก่อน โอ้โห หิวแล้วคะ
เร็ว
<laughs> กินขนมอะไรคะ บอกเพื่อนๆหน่อย ขนมปัง อือหือ จบแล้วการทดลองวิทยาศาสตร์ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย